สวัสดีครับ ก็อยู่กับ CX3 ป้ายแดงนะครับ วันนี้จะมารีวิว ตัวกล่องมหัศจรรย์นะครับ ที่ทำให้เจ้าตัว Apple CarPlay เนี่ย มันสามารถที่จะดู YouTube หรือว่า Netflix ทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็แค่ปลดล็อกหน้าจอแล้วก็ เสียบตัวกล่องตัวนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะสามารถที่จะ ดูหนังฟังเพลง Netflix ได้พร้อมกับทัชสกรีนได้เวลาขับรถนะครับ เรามาดูกันเลยนะฮะตัวนี้นะครับ เราก็โหลดแอปเท่าที่เราใช้มาแล้วนะครับ ตอนนี้อันดับแรกก็จะเป็นตัวแอปที่ชื่อว่า Look TV เอาไว้ดูทีวีออนไลน์นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปติดทีวีดิจิตอลให้เปลืองตังค์เลยนะครับ นี่นะครับ เราอยากดูช่องอะไรเราก็ดูได้เลย นี่นะครับ แตะไม่โดน <laughs> พี่แตะให้หน่อย โอเค คราวนี้พี่ลองเข้าเกียร์ถอยหน่อยครับ กล้องติดปกตินะครับเข้ากลับครับ เข้าไปที่เกียร์ P เกียร์ P พี่ นี่ครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนช่องก็ back ไป back ไปนี่ฮะYouTube ครับ ถ่ายกลางคืนแล้วกล้องมันถ่ายแล้วจอมันเฮิร์ตมันคนละเฮิร์ตกัน ภาพมันก็เลยมีวิ่งวิ่ง นี้เราสั่งงานด้วยเสียงนะครับ กดโดดไหมเนี่ย เหมือน Linkin Park เนี่ย นะครับ มันก็จะขึ้นมา สามารถใช้ voice search ได้นะครับ ภาพก็ค่อนข้างชัด ก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ว่าแรงไม่แรงนะครับ นะครับ ไปก็ Google Map นะครับ Netflix ก็ได้นะครับ เมื่อกี้พี่ล็อกอินเข้าไปยัง
ยังครับ
อ๋อ ยังนะโอเคงั้นไม่เป็นไร นี่ก็ สามารถสั่งได้ ไปเซ็นทรัลเวสเกต นี่นะง่าย ก็จะพาเราไปเซ็นทรัลเวสเกต หรือเราจะใช้ YouTube จากมือถือก็ได้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวรบกวนพี่ขอมือถือหน่อยครับ นี่นะครับ เราก็เปิดไป เปิด YouTube เลยครับ คันนี้เจ้าของรถมีรถ 2 คันนะครับ มี All New คันหนึ่งก็สามารถเอากล่องนี้ไปเล่นได้ด้วย คลิปอะไรก็ได้พี่ จัดไป 1 อัน แล้วก็กดไอ้ตรงสี่เหลี่ยมนะฮะ นั่นแหละ AirPlay โอเค เลือก Happy Cast ปึ๊บ นะครับ มันก็จะยิงขึ้นไปบนจอ นี่ ก็
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางแมวโตโต้คาร์นะครับวันนี้
มือถือก็ปิดได้
นะฮะมาร่วมทดสอบ MG ZS EV ฮะซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับตัวรถนะครับทาง MG เคลมไว้ว่าครั้ง
ง่ายเลย นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับตัวนี้พร้อมติดตั้งอยู่ที่ 8,500 บาทครับผม